One Minute with หมอวิวค่ะ ทำสีผมบ่อยผมร่วงไหมนะคะ อันนี้ทุกคนก็ถามเยอะนะคะ คือการทำสีผมเนี่ย ถ้าเราทำสีผมที่มีสารเคมีรุนแรงมากๆนะคะ มาทำลายบริเวณหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะเกิดการอักเสบ เกิดอาการแพ้นะคะ หรือเกิดขุยเนี่ย มันก็มีโอกาสทำลายรากผมนะคะทำให้ผมเราร่วงมากกว่าปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการย้อมผมนะคะ จริงๆแล้วหมอก็เป็นคนย้อมผมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าหนังศีรษะเราเป็นคนแพ้ง่ายไหมนะคะ ถ้าเป็นคนแพ้ง่ายเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องการทำสีผมค่ะ
เกศา Total Hair Solution.